ว่าเราสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยตนเองครับ
สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราชขับเคลื่อนงานขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโดยการบูรณาการความร่วมมือกับทุกภาคส่วนในการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อให้ครัวเรือนเป้าหมายได้รับความช่วยเหลือตามสภาพปัญหาในมิติต่างๆและสามารถพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืนให้ประชาชนใช้ชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นโดยสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคมที่จะแก้ไขปัญหาความยากจนและความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนผ่านศูนย์ขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมีนายอำเภอช้างกลางเป็นประธานศูนย์อำนวยการโดยอาศัยทีมพี่เลี้ยงเป็นกำลังสำคัญในการลงพื้นที่เป็นรายครัวเรือนเพื่อวิเคราะห์สภาพปัญหาและแนวทางแก้ไขปัญหาร่วมกับครัวเรือนโดยใช้ปฏิบัติการการวิเคราะห์ 4 ท ได้แก่ ท 1 มีความตระหนักถึงปัญหามีทัศนคติเชิงบวกต่อความช่วยเหลือของภาครัฐและการแนะนำของส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้อง ท 2 ทักษะฝีมือทักษะอาชีพในการทำการเกษตรท 3 ทุนครอบครัวหรือศักยภาพของครอบครัวที่อยู่อาศัยมั่นคงมีที่ดินว่างโดยรอบที่อยู่อาศัยสำหรับปลูกผักเลี้ยงไก่ไข่เลี้ยงปลาในบ่อซีเมนต์เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารเพื่อลดรายจ่ายมีผู้นำที่เข้าใจปัญหาของครัวเรือนมีศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนกรมการพัฒนาชุมชนตำบลสวนขันอำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราชศูนย์แบ่งปันเมล็ดพันธุ์และต้นกล้าศูนย์เรียนรู้และขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้ความรู้และคำแนะนำในการทำอาชีพเสริมท 4 การหาทางออกร่วมกันกับครัวเรือนในการลดรายจ่ายและทำอาชีพเสริมเพื่อเพิ่มรายได้
ครับก็ ในส่วนอย่างหนึ่งเนี่ยในการแก้ปัญหานะครับการมองภาพ